ถ้าอยากจะได้สามีดีต้องได้สามีอย่างชมพู่แล้วคนก็ถามว่าแล้วกูจะไปหาที่ไหนว่าสามีอย่างชมพู่
<laughs> มันจะมีสักกี่คนแบบนี้วะ
ฮะ มันจะมีสักกี่คนที่โอเคหรอ
<laughs> เออ
แต่ต้องยอมรับเป็นสามีชมพู่แล้วหล่อขึ้นฉันอาจจะเห็นก่อนที่แต่งงานกับชมพู่นึกออกไหมแต่เป็นสามีชมพู่แล้วทำไมหล่อขึ้นหล่อขึ้นออร่าแบบว่าเหมือนอาบน้ำวันละ10 รอบอย่างนั้นนะ
เออ
ก็หลังๆนางก็ดูแลตัวเอง
ออกคือนางออกกำลังกายของ
ออกกำลังกาย
ใช
นาง
มันก็เตะบอลไหมเหรอ่
ดูแลตัวเองออกกำลังกาย
ก็หรอกก็คือเขาก็ ทั้งชมทั้งคุณน็อตแหละค่ะก็หลังๆก็ค่อนข้างจะสนใจเรื่อง wellness เรื่องอะไรเงี้ยเยอะแล้วก็จริงๆก็
อืม
เป็นที่มาที่ไปเนี่ยมาเปิดยิมอะไรเงี้ยก็เพราะว่าก็อยากจะดูแลตัวเอง
อืม
ก็ อยากจะทำให้ได้ต่อเนื่องก็เปิดยิมมันซะเลยสร้างให้มันเป็น community ให้มันเป็นอะไรเงี้ยเพื่อที่เราจะสามารถแบบ maintain วิถีชีวิตไลฟ์สไตล์แบบนี้ไปได้ยาวๆอะไรเงี้ยแล้วก็ ชมว่าช่วงโควิดก็ศึกษากันเยอะมากไม่มีอะไรทำก็นั่งฟังพอดแคสต์แบบว่าฟังหมอฟังนักวิจัยฟังอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากอะไรเงี้ยก็จะอินเรื่องแบบ
ค่ะ
อะไรก็ตามที่เป็นเรื่อง wellness longevity อะไรเงี้ยชมว่าก็ส่วนหนึ่งก็มีลูกด้วยแล้วก็
อยากมีอายุยืน
เรา ก็อยากมีอายุยืนเราทำงานมาเราเก็บตังค์เราก็อยากอยู่ใช้ตังค์เราเนาะ